เอาละครับ ปกติเราเห็นน้องหมาเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในเกมนะฮะ วันนี้เรามาทำความเข้าใจถึงความรู้สึกของน้องหมานะครับ ด้วยการเป็นน้องหมาซะเองในเกม อ่า สีมันอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าพอโมเดลตัวเล็กลงแล้วสีมันเพี้ยนไปนะครับ มันก็เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ เป็นเฉพาะทางผมเท่านั้นที่เห็นเป็นน้องหมา คนอื่นเห็นเป็นตัวละครปกตินะครับ อ้าว สีขาวโดนคิวนะครับ ผมอาจจะต้องใช้จำชื่อแทนอ่ะ เพราะสีมันดูยาก สีส้ม report ที่ห้องไฟน่าจะลงท่อไป อืม เบา เฮ้ยเจ้าหมาเชื่องดี ฉันมีของจะให้นายอ่ะ อ้าว สีเขียวเข้มบอกมีของจะให้ผม ของกินนะ ได้เลย สีเขียวเข้มคืออันไหน เดี๋ยวก่อน อันนี้เหรอ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ได้กินของกินแล้วหยุดไม่ได้ ไหนอ่ะ อันนี้เปล่า ใช่ใช่คนนี้แหละ สีเขียวเข้ม นายมีของกินไม่ใช่เหรอ ไหนอ่ะ ไหนของกิน ขอของกินหน่อย ของกินของกิน อันนี้คือสีเหลือง เขียวเข้ม ผมต้องจำชื่อแต่ไม่ถนัดเลย เออออกซิเจน สีม่วง สีม่วงอยู่ อ๋อ เปิดไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน ไม่ทัน ทันไหมโอ้ ทัน โอเค อยู่กันครบ ม่วงชมพูเหลือง แล้วไหนอาหารอ่ะเพื่อน ไม่เห็นมีใครให้เลย โอ้ สีส้มโดนคิวคราวนี้ สีเขียวเข้มเจอ ทำไมนายอยู่ที่นั่นล่ะ What? เขาไม่ยอมให้อาหารผมครับ ผมต้องโหวตเขาออก เขาบอกจะให้อาหารผม สีฟ้าอ่อนโหวตสีเขียว ฉันก็ด้วย ปุ๊บปุ๊บ เจ้าหมานิสัยไม่ดี เอาก็ไม่ให้ขนมอ่ะ อ้าว โดนไปสามโหวตครับ เรียบร้อย สีมันออกเป็นฟ้าๆหน่อยๆ เอาไม่ใช่ โทษฐานไม่ให้ของกิน ไปละหนึ่ง ใครไม่ให้ของกินเรา เราโหวตหมด ผิว สีม่วง เออ เริ่มดูง่ายแล้วอันนี้ ผมสีดำเนี่ยเห็นไหม สีดำคือต้องดูแบบขอบๆ อันนี้สีฟ้าอ่อน หรือว่าน้ำเงิน เออ ไป ไป ไปด้วยกันข้างบน ข้างบน ข้างบน เดี๋ยวไม่ทัน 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 โดนคิวแน่เลยผม โดนแน่เลย โอเค ข้างล่าง ผมอยู่กับสีเหลือง ทำ task ต่อแล้วกัน นี่มีสแกนด้วย สแกนหมา <laughs> สแกนน้องหมา แต่เป็นคนขึ้นมา เฮ้ย เก็บไว้ก่อน ไม่มีใครมาดู ห้องนู้น โอ้โห ซ่อมไฟอีก สีเหลืองอยู่กับเรา มา สีม่วง เฮ้ย เหมือนจะมีคนหายไป มีคนหายไปหรือเปล่า ไม่มี สีม่วงนะฮะ อยู่ขวามือ ดูกล้องไว้นะ เราจะไปดูข้างนอก เข้าใจไหม ห้องอาวุธ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดก็เป็นน้องหมา <laughs> น้องหมาคาบแฟ้มเอกสารไป มันน่ารักก็จริงแต่มันเล่นยากขึ้น แอดมิน สีม่วงอยู่ เอ้า แล้วเมื่อกี้อยู่ห้องกล้องไม่ใช่เหรอ เหลือสแกน ผมว่าสีเหลืองแน่เลย อ้าว สีชมพูโดนคิว ชี ชีคือ สีม่วง สีม่วงก็บอกว่าสีฟ้าอ่อน พวกเขาคิวข้างหน้า ข้างหน้าใครอ่ะ เอ้า แล้วก็ไม่บอก เบา สีม่วงไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าดูกล้อง เราเจอสองรอบแล้ว เขาคิวเราก็ได้แต่เขาไม่คิวผมฟ้าอ่อนแล้วกัน อ้าว สีม่วงออกไปแล้ว What แล้วไม่โหวต อ้าว ออกไปกันหมดเหลือผมคนเดียว สีม่วงจริงด้วยทำไมฟ้าอ่อนไม่กดโหวตล่ะ รอตั้งนานเพื่อนออกหมดแล้ว แต่สีม่วงอยู่กับเราก็บ่อยนะ เขาไม่คิวเรา โอเค รอบนี้ผมสีม่วงนะฮะ เออเราตามสีน้ำเงินไปดีกว่า เวลาคุยกับเพื่อนจะได้แบบ คุยได้ถูกว่าอยู่กับสีอะไร โทนี่ นายอยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหม วิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ย สีน้ำเงิน ดูกล้อง เอ้ย ดูกล้องด้วย <laughs> เออ เมื่อกี้สีชมพูวิ่งลงไป สีฟ้าอยู่แอดมิน สีส้มหรือเหลือง น่าจะส้ม วิ่งเข้าไปที่แอดมินฮะ แอดมิน แอดมิน สีชมพูโดนคิว สีส้มก็น่าสงสัยนะ สีเหลืองเจอที่ MedBay โอ้ไม่ ฉันชอบสีชมพูนะ ผมถามว่าสีส้มอยู่ไหนนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาไม่วิ่งออกมา ถ้าบอกว่าห้องอื่นแสดงว่าเขาแน่นอน เขาอยู่กับฉัน สีแดงบอก แล้วที่ไหนล่ะ ผมถามแล้วก็ไม่บอกโหวตแล้วด้วย สีส้มออกไปแล้วนะฮะ อ่ะโหวตข้ามไปสามคน คนอื่นไม่ยอมโหวตกันน่ะ นั่งนิ่งกันเลย สีแดงคือนี่ นี่คือสีแดงนะครับ <laughs> ต้องดูที่ลิ้น สีแดงทำ task หน่อย ไม่ได้ทำเลย ที่ห้อง shield ตัด reactor reactor โอ้ผมมาคนแรกอันตรายมาก ขอเติมน้ำมันก่อน แป๊บหนึ่ง ขอเติมน้ำมันแป๊บ <laughs> สีแดงวิ่งไป ตามไปแล้ว ตามไปแล้ว อ๋อโอเค ปิดเรียบร้อย มีคนดูกล้อง สีขาวดูกล้อง สีน้ำเงิน สีน้ำเงินวิ่งมา สีเหลืองวิ่งมา สีเหลือง สีเหลือง เดี๋ยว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 อย่าพึ่งนะ สี อันนี้สีอะไร <laughs> ดูไม่ออก อ่ะ สีขาวอยู่กับเรา อ่า แล้วก็ห้องไฟ ไม่มีคนอยู่ โอเค รูดบัตร อ๋อ ต้องเติมอันนี้อีกอัน โอ้โห อ้าว ที่ storage คนที่ฉันชอบจากไปหมดแล้ว มันน่าเศร้าเหลือเกิน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นสีขาวนะ สีเขียวอ่อนวิ่งตามฉันตลอดเลย อ๋อ สองคนเมื่อกี้ใช่ไหม สีเขียวอ่อนบอกว่าไม่เคยวิ่งตามนายนะ <laughs> เอ้า ไม่ใช่ด้วย น้องหมาปลิว น่าสงสาร คิวมาเลย คิวมาเลย อ่า ชัวร์เลยตรงนี้เนี่ย คนหนึ่ง ไม่ให้เราเปิดไฟ คิวมาสิ คิวมา เขียวเข้มหรือเขียวอ่อนไม่รู้ อ่า อยู่หน้ากล้อง มีปิดประตู มีปิดประตู สีแดงอยู่กับเรา เอาอีกแล้ว reactor โดนแน่ๆผม ห้อง ซี ซี ที วี มีคนอยู่นะฮะ มีคนอยู่โอเค อ่ะ ไปข้างล่างอันหนึ่งเพื่อน อยู่กันหมด อยู่กันหมด ซี ซี ที วี ก็ยังอยู่ ผมเหลืออีกอันเดียว ที่ชิล อันนี้ เรียบร้อย หมดแล้ว ใครไม่ทำเนี่ยอีกเสี้ยวหนึ่ง ตัวนี้ สีน้ำเงิน เราอยู่หน้ากล้องนะอ่ะสิปัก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  ปัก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 มีคนออกเกม โดนคิวหรือเปล่า มีคนออกเกม มีคนออกเกม ห้องไหน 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 เอาสีแดง โดนคิว เหลืออยู่สี่คน สีเขียวเข้มบอกว่าเห็นที่กล้องนะครับ เขาลงท่อไปแล้วใครล่ะไม่เห็นบอกชื่อ เขียวอ่อน สีน้ำเงินก็สงสัยเขียวอ่อน เขียวอ่อน โดนไปสามครับ เขียวอ่อนบทเขียวเข้ม ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะเขียวเข้มแหละ โธ่น้องหมา อ้าว เขียวอ่อนใช่ เอ่อ มีใครสแกนไหมน้องหมา ของเราไม่มี สีอะไรเนี่ย สีขาวใช่ไหม จูปิเตอร์ ได้เลย เราเป็น buddy กัน เดี๋ยวไปด้วยกัน อันนี้สีเหลืองกับสีน้ำเงินนะฮะ เอ้ย สีส้มหรือเปล่า ส้มหรือเหลือง ด็อกเตอร์ ไปด้วย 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 เออ เหมือนกัน อันเดียวกันเลย เออ มีเหมือนกันหมดเลยอะ โอเค เรียบร้อย หมดแล้วห้องนี้ ไปห้องอื่นต่อ เป็นน้องหมาเพื่อนรัก ไปไหนไปด้วยกัน ห้าสี่เจ็ดแปดห้า สีส้ม สีน้ำตาลเจอ สีขาวถามว่าทำ task ที่แอดมินยังไงนะฮะ ผมบอกว่าให้หยิบการ์ดขึ้นมาก่อน ผมอยู่กับสีขาวนะครับ เขาเป็น buddy ของผม ฟุ๊บฟุ๊บขอบคุณมาก buddy <laughs> มัวแต่คุยกับ buddy สีชมพูตกลงมา เอ้า โถเอ้ย อดวิ่งเล่นกับ buddy เลย สีน้ำตาลใช่ไหมผม อันนี้เขียวเข้ม <laughs> ลำบาก ตัดไฟ ตัดไฟ ไม่เป็นไร น้องหมาเปิดไฟได้ เรียนมา อ่ะ สีเขียวอ่อน ใช่ไหม ไม่ค่อยดีเลยตรงนี้ โดนคิวง่ายๆตรงนี้ เออเออดีที่ประตูปิดก่อน เดี๋ยวนะ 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 โอ้ย เออเขาเข้ามาได้ เอ่อ อันนี้ มีคนวิ่งมา อย่านะ ใช้สมาธิอยู่ โอเค เอ้า ที่แลบมีอีกอันหนึ่ง มีใครโดนคิวหรือยัง ยังไม่มีใคร report เลยนะฮะ เปิดประตู เปิดประตู ข้างล่าง ห้องอาวุธ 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 อ่า อันนี้อันหนึ่ง ไม่ใช่คิวผมคนแรกอีกนะ ผมเก็บอันนี้ไว้ดีกว่า รอไว้ตอนท้ายสุด ไม่งั้นมันจะง่ายเกินไป รีบจบเกม ไม่คิวจริงเหรอ ดูกล้องดีกว่า อ้าว นี่ไง โดนแล้ว สีแดง สีส้ม เป็นคนเจอ สีน้ำตาล สีม่วงบอกว่าสีส้ม อะไรเนี่ย ไม่พิมพ์กันเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวไม่เหมือนกันเลยสักคน สีดำบอกว่าสีน้ำตาลอยู่กับสีแดงตอนล่าสุดที่เพิ่งเจอ สีส้มบอกว่าสีเขียว เห็นกับตาเลย สีขาวบอกว่าสีส้มแน่นอน เพราะว่าสีเขียวอยู่กับฉันตลอด อ๋ออ๋อแล้วเวลาจะหมดแล้วด้วย สีส้มแล้วกันอะ สีส้มเป็นคน report นะฮะ ใช่หรือเปล่าทำไมเขาพิมพ์กันเร็วจังน้องหมาตกเราอะ เอาไม่ใช่ สีส้มเขาบอกว่าสีอะไรนะเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูอ๋อสีเขียวใช่ไหมสีส้มบอกว่าสีเขียว โอเค สีเขียวใช่ไหมสีส้มบอก โหวตไปแล้วโหวตไปแล้วโหวตไปแล้วเขียวก็โหวตแล้วด้วย ใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คือปั่นกันเองแล้วนะหรือไม่ก็อาจจะแบบสังเกตไม่ทันร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการคาดเดาทั้งคู่ อ้าว สีเขียวจริงด้วยออกเกม <laughs> โดนโหวตไปแล้วด้วยไง